อ่ะโอเค เรามาเจอก็มาเจอกันครั้งแรกเนาะในสถิติเพื่อการวิจัยในเรื่องของการทดสอบสมมติฐาน ในเรื่องของความหมายแล้วก็ขั้นตอนการทดสอบสมมติฐานนะครับ การทดสอบสมมติฐานเนี่ยมันก็คือการนำค่าสถิติที่เกี่ยวข้องกลับมาสรุปว่าค่าพารามิเตอร์ที่เราสนใจอ่ะเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดไว้หรือเปล่า หรือจะเป็นการนำข้อมูลจริงจากตัวอย่างมาสรุปค่าพารามิเตอร์ที่สนใจว่าเป็นไปตามที่คาดไว้หรือไม่ เนาะโดยมีขั้นตอนทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ก็คือ หนึ่ง ตั้งทดสอบเอ่อตั้งสมมติฐานเชิงสถิติ สอง กำหนดระดับนัยสำคัญ สาม เลือกแล้วก็คำนวณตัวสถิติทดสอบ สี่ หาค่าวิกฤต แล้วก็ ห้า สรุปแล้วก็แปลความหมาย เรามาดูขั้นที่หนึ่งกันเลยนะฮะ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งสมมุติฐานเชิงสถิติ มันก็จะเป็นการแปลงสมมุติฐานทางสถิติให้อยู่ในรูปของพารามิเตอร์และสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ซึ่งจะประกอบด้วยสมมุติฐานอยู่สองประเภทก็คือ สมมุติฐานว่างกับสมมุติฐานแย้ง สมมุติฐานว่างหรือว่า เอช ศูนย์ เนี่ย มันเป็นสมมุติฐานที่แสดงถึงความเท่ากัน ความไม่แตกต่างกัน ความไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นแล้วสัญลักษณ์ที่เราจะใช้อะมักจะมีเครื่องหมายเท่ากับ ไม่ว่าจะเป็นเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมมติฐานแย้งถูกป่ะครับ สมมติฐานแย้ง เอช ศูนย์ หรือว่า เอช เอ เป็นสมมติฐานที่แสดงถึงความขัดแย้ง กับ เอช ศูนย์ ดังนั้นแล้วสัญลักษณ์ที่จะใช้ก็คือจะมีเครื่องหมายไม่เท่ากับ มีเครื่องหมายมากกว่า แล้วก็มีเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง โดยการตั้งสมมติฐานเนี่ยมันจะเป็นไปในทั้งหมดสามรูปแบบ ก็คืออันดับแรกก็คือสมมติฐานสองทาง ก็จะเป็นตัวพารามิเตอร์เท่ากับ พารามิเตอร์ศูนย์ เช่นตัวนี้เป็นพารามิเตอร์มิวถูกปะค่าเฉลี่ย ก็จะเป็นมิวเท่ากับมิวศูนย์ เอช ศูนย์ นะ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นมิวไม่เท่ากับมิวศูนย์ แสดงว่าอีตัวนี้จะเป็นการทดสอบสมมติฐานแบบสองทาง อีกอันนึงก็คือการทดสอบสมมติฐานทางขวา ก็คือจะมีมิวน้อยกว่าหรือเท่ากับมิวศูนย์ เอช หนึ่ง ก็คือมิวมากกว่ามิวศูนย์ หรือ มิวไม่เท่ากับมิวศูนย์ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นมิวมากกว่ามิวศูนย์ แบบนี้จะเรียกว่าการทดสอบสมมติฐานทางขวา โอเคไหม และอันสุดท้ายก็คือการทดสอบสมมติฐานทางซ้าย ก็คือมิวมากกว่ามิวศูนย์ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นมิวน้อยกว่ามิวศูนย์ หรืออีกอันนึงมิวไม่เท่ากับมิวศูนย์ เอช หนึ่ง เป็น มิวน้อยกว่ามิวศูนย์ แบบนี้เราจะเรียกว่าการทดสอบสมมติฐานทางซ้าย ขั้นที่สองก็คือการกำหนดระดับนัยสำคัญ โดยสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ก็คือเครื่องหมายอัลฟา ที่เรานิยมมักจะกำหนดก็คือมี ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ โอเคไหม สามก็คือเลือกแล้วก็คำนวณตัวสถิติทดสอบ ตัวนี้สถิติทดสอบเนี่ยค่าที่คำนวณได้อะจากค่าสถิติจะมีสูตรการคำนวณที่แตกต่างกันไป จะขึ้นอยู่กับตัวพารามิเตอร์เอง แล้วที่เราจะทดสอบ ถ้าสมมุติว่าเราทดสอบพารามิเตอร์ค่าเฉลี่ย ก็คือ มิวถูกปะฮะ แสดงว่าสูตรในการคำนวณค่าสถิติก็คือจะต้องมี x bar เป็นต้น และค่านี้จะเป็นส่วนในการตัดสินใจว่าจะปฏิเสธหรือว่ายอมรับ เอช ศูนย์ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ โอเคไหมสี่ก็คือหาค่าวิกฤต ค่าวิกฤตก็คือเปิดจากตารางสถิติเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตาราง Z หรือว่าตาราง T ค่าวิกฤตก็คือจะแบ่งพื้นที่ก็เป็นได้ดังรูปนั่นเอง ส่วนเรื่องของค่าวิกฤตบริเวณยอมรับบริเวณปฏิเสธ เอช ศูนย์ เนี่ยจะมีรูปแบบแตกต่างกันไปทั้งหมดเลยขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของ เอช ศูนย์ ว่า เอช ศูนย์ เป็นมากกว่าน้อยกว่าไม่เท่ากับหรืออย่างไร แล้วก็ประเภทของสมมติฐานด้วยว่าเป็นสมมติฐานแบบสองทาง ทางซ้ายหรือว่าทางขวา โอเคไหม ขั้นที่ห้าก็คือสรุปแล้วก็แปลความหมาย เกณฑ์ในการตัดสินก็คือจะมีอยู่สองแบบก็คือปฏิเสธหรือว่ายอมรับ เราไปดูตัวอย่างกันเลย เขาบอกว่าถ้าคาดว่าค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มนี้อ่ะเจอคำว่าค่าเฉลี่ยของประชากร แสดงว่าพารามิเตอร์ที่เราจะต้องศึกษานั้นก็คือเป็นพารามิเตอร์มิว ถูกปะฮะ เป็นค่าเฉลี่ยของประชากร มากกว่า สิบห้า ต้องการทดสอบว่ามากกว่า สิบห้า จริงไหมนะ เพื่อทดสอบว่าสิ่งที่คาดไว้จะเป็นจริงหรือไม่ จึงทำการสุ่มตัวอย่างขนาด หกสิบสี่ แสดงว่า n เล็กของเราคือ หกสิบสี่ หกสิบสี่ นี้ไม่ใช่ประชากร เป็นแค่ขนาดของกลุ่มตัวอย่าง และ x bar เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า x bar ตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง หรือเรียกว่าเป็นค่าสถิติ ยังไม่ใช่พารามิเตอร์ โอเคไหม และ s หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับ สิบ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขาถามว่ามันจะเป็นจริงไหม สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือดูว่ามันถามเกี่ยวกับพารามิเตอร์อะไร โอเคไหม ข้อนี้ค่าเฉลี่ยก็เป็นพารามิเตอร์มิว แล้วก็เลยให้มิวเนี่ยแทนค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มหนึ่ง จากนั้นเราก็ก็เข้าสู่กระบวนการทั้งหมด ห้า ขั้นตอน อืม ก็คือขั้นที่หนึ่ง ตั้งสมมุติฐานเชิงสถิติ สมมุติฐานเชิงสถิติข้อนี้จะตั้งว่าอย่างไรดี อ่ะ ดูนะ เขาบอกว่าคาดไว้ว่ามันจะมากกว่าถูกปะ ดังนั้นแล้วสมมุติฐานว่างของเราก็คือมันจะต้องขัดแย้งกับสิ่งที่เราคาดไว้ ก็คือมันจะตรงข้ามกันนั่นเอง อันนี้บอกมากกว่า เราก็เลยต้องตั้งสมมุติฐานแย้งว่าเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ให้ศูนย์สมมติฐานว่างเนี่ยเป็นมิวน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า มิวหนึ่งอ่าเอ่อ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นมิวมากกว่า สิบห้า แสดงว่าข้อนี้เป็นสมมุติฐานทางขวา ถูกป่ะฮะ โอเคไหม ต่อไปขั้นที่สองก็คือกำหนดระดับนัยสำคัญ ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้โจทย์บอกมา อ่าไม่มีปัญหาเนาะ อืม ต่อไปก็คือคำนวณค่าสถิติทดสอบ ข้อนี้เราจะใช้ z เท่ากับ ก็คือจะมีสูตรเลยก็คือ x bar ลบ มิวศูนย์ส่วนด้วย s ส่วน square root n โอเคไหมหารด้วย s ส่วน square root n มิวศูนย์นี่คืออะไร มิวศูนย์นี่ก็คือค่าคงตัวค่าหนึ่ง ซึ่งข้อนี้คือ สิบห้า แล้วก็แทนค่าลงไป สิบเจ็ดจุดห้า ลบ สิบห้า หารด้วย s ของเราก็คือ สิบ ถูกป่ะฮะ ส่วนด้วย square root n n ของเราคือ หกสิบสี่ หาค่าออกมาได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้คือค่าตัวสถิติทดสอบข้อที่สามของเรา ต่อไปข้อที่สี่ของเราก็คือหาค่าวิกฤตถูกป่ะฮะ ค่าวิกฤตก็คือเปิดตาราง z ออกมา ปรากฏว่า z alpha ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สองจุดสามสองหก โอเคไหม พอค่าวิกฤตเสร็จแล้วเราก็มาสรุปความหมาย ก็มาดู เนื่องจากว่าสถิติทดสอบของเราเนี่ยมันคือ สองจุดศูนย์ศูนย์ มันน้อยกว่าค่าวิกฤต ซึ่งสมมติฐานว่างเราบอกว่าอะไร เราบอกว่ามันน้อยกว่า สิบห้า ก็แสดงว่าข้อนี้มันอยู่ในบริเวณยอมรับ เอช ศูนย์ ก็จึงหมายความว่าค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า นั่นเอง ก็คือสิ่งที่คาดไว้ก็จะเป็นจริงไหม ไม่ โอเคไหม ก็แสดงว่าอยู่ในบริเวณยอมรับ เอช ศูนย์ เนาะ ก็จึงหมายความว่าค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นแล้วสิ่งที่คาดไว้ตั้งแต่แรกก็คือบอกไม่เป็นจริง โอเคเนาะ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าในเรื่องของตัวสถิติทดสอบสำหรับค่าเฉลี่ยประชากรหนึ่งกลุ่ม เจอกันครับ